เบสหนัก เอฟเฟกต์หวานพุ่งต้องมิกเซอร์ตัวนี้เลยครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวนะครับเจ้า Soundcraft Spirit เอฟ เอ็กซ์ สิบหก England แท้ๆกันเลยนะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบพลังเสียงเบสที่หนักแน่นนะครับ กลางแหลมชัดคมพุ่งไกลนะครับ เอฟเฟกต์ให้มาดีนะครับ เป็นของ Lexicon ครับ สิบหก ไมค์เต็มครับ รองรับการเล่น แยกแปดลายและการเล่นทับลายได้สบายๆ และมีขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ สภาพเครื่องสวยระดับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้น จะเรียกได้ว่าใกล้เคียงกับของใหม่มากๆเลยก็ได้นะครับ ถ้าจะใช้คำนั้นก็ไม่ผิดอะไรนะครับ เอฟเฟกต์ที่ให้มานะครับ เป็นเอฟเฟกต์ของ Lexicon นะครับ นี่เลย มีพาราสองพารานะครับ สามารถแต่งหางได้แบบเอฟเฟกต์นอกจริงๆเลยนะครับ นะครับ สิบหก โปรแกรมให้เลือกนะครับ และยังปรับแต่งได้อีกนะครับ พาราสองชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นกันบอกได้คำเดียวว่าสุดจริงนะครับ มี return นะครับ สี่ ชุดนะครับ return ของเอฟเฟกต์ใน แล้วก็ return สำหรับต่อเอฟเฟกต์นอกได้อีก สี่ ชุดนะครับ aux ตัวนี้ให้มาถึง สี่ aux ครับ จุใจมากๆนะครับ ขนาดน่ารักน่ารักครับ แต่แฝงไปด้วยพลังความหนักแน่นที่สุดจริงๆครับ ไมค์ด้านหลังนะครับ สิบหก ไมค์เต็มยาวเหยียดมาถึงนี่เลยนะครับ นี่ยาวเหยียดมาถึงนี่เลยนะครับ แต่ละช่องก็ยังสามารถเสียบ insert ได้อีกนะครับ แล้วก็มีระบบ Direct นะครับ Direct ส่วนมากเราไม่ได้ใช้หรอกครับ มันเอายิงเอาไว้ส่งไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ Return ครับ สี่ ชุดนะครับ Return สี่ ชุด แล้วก็ Mix Out ครับ Mix Out ออกไปยัง อี คิว ของเราได้อีกนะครับ ต่อได้สองแบบครับ อันนี้เป็นมอนิเตอร์นะครับ ทำมอนิเตอร์ โอ้ เยอะแยะเลยครับ รูให้ใช้นี่ aux ครับ สาม aux aux อยู่นี่นะครับ สาม ชุดสำหรับต่อเอฟเฟกต์นอกสำหรับคนที่ยังไม่สะใจในเอฟเฟกต์ใน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันต่อนี่ครับว่ามันขนาดไหนดีกว่านะครับ อันนี้เป็นการแนะนำคร่าวๆกับ เอฟ เอ็กซ์ สิบหก ของ Soundcraft ครับ
อ่ะก็มาดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับ ด้านหลังนะครับเราสามารถต่อไมค์ได้ถึง สิบหก ตัว แต่จริงๆแล้วเราก็ต่อกันไม่เต็มหรอกครับ อาจจะ สาม สี่ ตัว สอง ตัวแล้วแต่นะครับ ตอนนี้ไมค์เราเสียบอยู่ช่องที่หนึ่งนะครับ สไลด์ไมค์หนึ่งขึ้นนะครับ gain ระดับสัญญาณนะครับ อันนี้ช่อง สิบห้า สิบหก ผมต่อจากเครื่องเล่นนะครับ ซี ดี เข้ามาเพื่อเปิดเพลงนะครับ หรือจากมือถือเราก็ได้นะครับ เมื่อเราต่อ สอง เส้นนะครับ สิบห้า สิบหก เราต้อง pan ซ้าย pan ขวานะครับ ระบบเสียงเราจะเป็นสเตอริโอ แต่ถ้าเราตั้ง pan กลางระบบเสียงเราจะเป็น mono นะครับ ตรงกลางนี้สำหรับอะไรครับสำหรับการแยกลายสำหรับไมโครโฟนนะครับ จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เอฟเฟกอย่างที่ผมคุยไปนะครับเอฟเฟกมี สิบหก โปรแกรมนะครับ ดูตามช่องตารางด้านนี้ได้เลยนะครับ พาราหนึ่งคืออะไร พาราสองคืออะไร สามารถดูในกรอบนี้ได้นะครับ ตอนนี้เราปรับนะครับ อี คิว ไว้นะครับ ระดับนี้นะครับ จะได้เสียงที่ คมชัดใสนะครับ ไมค์ที่เรารีวิวก็บอกไปเหมือนทุกๆครั้งว่าผมก็ไม่เคยใช้ไมค์แพงนะครับ ไมค์สายตัวละ เจ็ดร้อย เท่านั้นเอง แต่ได้เสียงแบบนี้เป็นไงครับ มันดีจริงๆนะครับ Soundcraft เอฟ เอ็กซ์ สิบหก เป็นของอังกฤษแท้ๆนะครับ ระบบ Ultra Mic ครับ ไมค์คมชัด เรากด low cut แล้วนะครับ ไมค์พรึบพรับพรึบพรับจะไม่เกิดอาการนั้น ทีนี้เรามายกเอฟเฟกครับ เอฟเฟก Lexicon นะครับ ใน Soundcraft เอฟ เอ็กซ์ สิบหก เราต้องเปิดยังไงครับ เปิด Aux สี่ ครับ เปิด Aux สี่ ขึ้นมานะครับ จะเอามากเอาน้อย เปิดที่ Aux เพราะว่าอะไร Return ชุดนี้เรารอรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราใช้โปรแกรมอยู่นะครับ อ่ะ สมมุติผมจะตั้งหางนะครับ แล้วก็กดพาราหนึ่งนะครับ ค้างไว้ แล้วเราก็บิดลูกบิดนะครับ เห็นไหมครับ หางสั้น หางยาว โอ้โห เฮ้ย มันทำได้แบบเอฟเฟกต์นอกเลยอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าเอฟเฟกต์นอก อ่า แบบถูกๆนะ เอฟเฟกต์นอกตัวเป็นหมื่นนะครับ ทำได้คุณภาพเสียงได้แบบนั้นจริงๆ เสียงดีหนานะครับ และทีนี้ความซิป อ่ะ หลายๆคนบอกซิป ทำซิปสิ ตอนนี้มันไม่ค่อยซิปใช่ไหม เดี๋ยวดูนะ โอ้โห ซิปไหม ซิปแล้วนะครับ นั่นเอง วิธีการมันตั้งได้ เห็นไหมครับ จะเอาซิปไม่เอาซิป เอฟเฟกต์ดีอ่ะ เอฟเฟกต์ดีมากเลยอ่ะ เท่าๆที่ลองเสียงแบบนี้นะครับ โอม จะเป่าคาถา ลงหน้าหน้าทอง โอ้โห เห็นไหม สุดยอดจริงๆ เสียงหวานชัดใส เอฟเฟกต์หนานะครับ เอฟเฟกต์ไม่ก้อง ไม่ฟุ้งแบบเอฟเฟกต์ติด mix ถูกๆในยี่ห้ออื่นด้วยนะ เป็นเอฟเฟกต์ที่ให้มาและใช้ได้จริงด้วย คือลำพังตัวมันเองเนี่ย ถ้าคนไม่ได้คิดเยอะนะ เอฟเฟกต์มันใช้ได้เลย และเอฟเฟกต์มันเนี่ย เท่าๆที่เราฟังเนื้อนะฮะ ดีกว่า อาร์ อี วี ร้อยอีกนะครับ อาร์ อี วี ร้อย ตัวเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้คุณซื้อไปนะครับ ได้ไมค์สิบหก ไมค์เต็ม คุณไปเล่นแยกแปดลายก็ยังเหลืออีกแปดช่องอะ่ะ สมมุติถ้าคุณไปเล่นทับลายนะครับ คุณคำนวณเลยนะครับ ถ้าคุณจะไปเล่นทับลาย เล่นดนตรีสดเนี่ย อ่ะ คุณจะต้องการใช้มันเนี่ย ใช้มันเท่าไหร่นะครับ พอไหม แต่หลายๆคนก็พอนะ สิบหก ไมค์เต็มเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ย ก็ถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะก็พอนะครับ และก็ขนาดมันน่ารักครับ กำลังกระทัดรัดวางบนโต๊ะนะครับ ไซส์นะครับ เนี่ย สองฝ่ามือคืบประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่นะครับ พอๆกับตระกูล Yamaha เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับ ผมดูความกว้างของมันนะครับ น่าจะประมาณนั้น และสภาพเครื่องตัวนี้มาจากนอกครับ สวย สวยมากๆนะครับ บอกได้คำเดียวว่าสภาพดีมากๆ และทุกเครื่องของเรานะครับ คุณสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ หลายๆคนกังวลว่าของมือสองจะดีไหมจะทนไหม ผมบอกว่าถ้ามาจากผมคุณไม่ต้องกลัว เพราะทุกชิ้นทุกอย่างนะครับ เรารื้อทำความสะอาดหมด ในการ ตรวจเช็คนะครับเราตรวจเช็คหมดนะครับทุกสไลด์ทุกช่องนะครับวงจรตัวไหนมีปัญหาเราจับเปลี่ยนหมดนะครับอะไหล่เรามีอยู่แล้วในมือทำให้ลูกค้าพร้อมใช้และรับประกันให้คุณอีกสามเดือนเต็มบอกได้คำเดียวครับคุณซื้อไปคุณใช้ยาวๆเลยนะครับของร้านเราไม่ต้องซื้อไปแล้วเอาไปซ่อมต่อนะครับซื้อไปแล้วใช้กันยาวๆเลยนะครับแล้วก็ได้คุณภาพเสียงแบบนี้นะครับวันนี้อยากจะมาแนะนำจริงๆนะครับจริงๆตัวนี้นะครับผมก็ลงไว้ช่วง ก่อนปีใหม่นะครับแต่ลงเป็นภาพนิ่งเพราะช่วงนั้นผมจะเริ่มจะเดินทางไปเที่ยวใต้นะครับผมก็ เอาภาพนิ่งลงลูกค้าลูกค้าไม่สนใจหรอกเวลาผมเอาลงภาพนะเดี๋ยวพอลงวิดีโอเท่านั้นพี่หนึ่งอยู่ไหมพี่หนึ่งอยู่ไหมทันไหม ไม่ทัน นะครับใครสนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมนะครับ เอ้า จะจบได้ยังไงเล่าลืมเลยยังไม่ได้เล่นเพลงให้ฟังเลยโอ้โหดูสิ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 เอาเอาเอาไม่ได้ไม่ได้เล่นเพลงเล่นเพลงเล่นเพลงไปฟังเพลง ลืม ตอนนี้ยังไม่ได้ อี คิว นะครับยังไม่ได้ปรับ อี คิว แฟตอยู่นะครับ โอ้โหลืมได้ยังไงเนี่ย โอ้โหเบสนะครับอ้วน อ้วนมากอ้วนหนาลึกนะครับสำหรับใครที่ เล่น mix ตัวไหนแล้วไม่หนักนะครับเล่นดิจิตอลแล้วบางนะครับผมบอกอนาล็อกเป็นทางออกที่เหมาะสำหรับคุณมากเล่นง่ายปรับง่ายอะไรไม่ราคาสูงใช้ได้เลยนะครับเป็นไงครับปรับไม่ต้องเยอะโอ้โหมาเนื้อเนื้อครับ ตายตายลืมเลยนะคุยโม้เพลินเลย <laughs> อ้าว เปลี่ยนเพลงดูสินะครับ แป๊บหนึ่ง โย่
So, so you think you can tell?
นะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับมีมาตัวเดียวสวยๆนะครับใครอยู่ใกล้รีบเลยนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อนนะครับโอเคครับขอบคุณครับฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับสาระความรู้ดีๆแล้วก็มิกเด็ดๆของเราอีกเช่นเคยครับ